อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before.
ขอเสียงเสียงดนตรีขึ้นหน่อยพี่
ธิดาประจำอำเภอ เก่า เธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกฉันท์ ความงามอยู่ในความตาของเธอ อยากจะร้องเป็นเพลงให้เธอได้ฟัง แต่เสียดาย เธอบอกไม่ชอบ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เธอไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง แม่ เลือกมองสักครั้ง สักวันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง จะเลี้ยวมองกัน สักที ในงานประจำอำเภอ เก่า เห็นเธออยู่ในชุดพื้นถิ่นแล้วใจหวั่นไหว ลองเข้าไปพูดจาทักทาย แล้วเธอก็บอกให้ร้องเพลงช่วยได้ก่อนค่อยกลับ มาหากัน เธอบอกไม่ชอบ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เธอไปเรียนร้องเพลงลงทุ่ง แม่คุณ เหลือบมองสักครั้ง สักวันจะร้อง ให้ฟัง จะเลี้ยวมองกัน มันดีกว่าร็อกยังไงอะไม่เข้าใจเพลงฉ่อยมันดีกว่าฮอตยังไงอะไม่เข้าใจเพลงจากเมืองกลิ่นควันลอยอบอวนอยู่ในนั้น เพลงจากใจกลิ่นโคลนและจากควายเธอไปบ้าน พระเอกลิเกกับโคตรเยอะ เล่เล่ตลอดต่อเตือนไม่ต้องสงสัยคงจะดีหากเธอมีจิตใจให้กับฉัน เพียงหนึ่งเพลงอาจทำให้เธอมองกันสักครั้ง